ในเมื่อไม่มีที่เด่นช่างวะเฮ็ดเฮ็ดบ้านป้าไปสวนสนุกป้อเดดเลยเฮ้ออาสวัสดีป้าลุงเยอะลูกเบลเด้เนเนี่ฉนุกละบานดีเอ้ยป้าเก็บแล้วเก็บอีกพากันเฮ็ดเนื้อกันนี่น่ะใส่หมอนะหะ ก็เป็นนับเป็นหานดูแลเล็กน้อยเออหานดูแลเล็กน้อยพี่เบลได้ใช่เป็นคนมาฝากเิ็กน้อยอ๋อคนมาฝากเน็กน้อยฝากนี่นี่นี่ฉันลูกนี่เป็นยังไงะฮะฝากเ็กน้อยมงนมลงสาวน้องบอเออฝากก็อฝากก็อนแมลงฝากบ้าห้ากมอนแมลงสาวน้องฝาวน้องน่องแมลง ไอมื่อวันมีสวนสนุกเฮ็ดเองเลยบ่จ,จินตน,นาการเองเลยเราจะเฮ็ดยังแม่นบ่ป่าไม่แต่ก็ไม่ยู่แงก็หนักมากถักทายสบายดีเด้อป้าลุงเด้อเอาผัวพ่อกันได่ก็ช่องม่น้องนี่นี่นี่กันอยู่เพื่อนหานสาวมาดิ่นน้ำแต่วั็นชักเฮ็ดอียังบั้งแน่น่ะ สุนรับเด็กน้อยดิอเอานินดินเออปากข้าแรงอปากจะเห็นยังคือเดงนะเออเโอ้โหดินแนะดินของป้าเลิอมันหักเลยค่ะทาอะไรกบพอแล้วแต่งตัวเล็หน่อยแท้เออปากแรงแต่น่อยแท้ดูว่าเสียงเนื้อบอก เออไม่ตะโปเด้ออุ้มนอกนะมือหยุดเงาชุดท่ายน้าปิวหนิเนาะมือในเข่าขงเนียนได้มือนน้บอกมือตรงเรียนว่ะดุหืมพแล้วชุดนี้นะพอแล้วมันงามเลยนะดุกอ้ยจะมาเก็บให้ป้าไปนั่เก็บหัวหมองไ้สิ เหตุการเฮ็ดโน้นเฮ็ดนี่เออหูอาหูบอข้าท้อนับ้าก็บแลนวมือนั้นว่านี่ของเข่งทัวเบิดเถือนนี่ป้าก็เก็บเออคือมีนี่ตัวเชลบัวเชลลปาดได้บอกเดี๋ยวน้องันกับตัวใช้กันบอกอันป้านียง ทายคองเอ้นอยู่รนอยะรถปูบ่ก็มิบะเนก็ทยีเนเน่กัมิเน่กมนเนกับเมนนะกบเบเขาไปถ่ายรูปน้อยน้อยเป็นยังไง เาเป็นไขนะ่ป่ะโอ้ยแรเป็นไข่อนี้ก็เป็นไข่นะโอ้ยตายป่ะปขาบอกอันนี้ได้สเช่าไขไ่ล้ววันนี้นะเฮ้ยเช่าไข่ในบ่เช่าแน่อ้เช่าแน่้โอ้โอต้อนอกวางร่า <c oughs> งกายฉันหอน่อย เมล็ดแนวคมนั่นในนะอากาศนั่นนะพากนเดินไปตอนพามาวันนี้พากันนั่งกินก๋วยเตี๋ยวบะนี่หินเมื่อยดิ <c oughs> แซบบะลูกแซบบอแซบไอเบ,อบ,บลกินบะคือหมูพน่ะติมมามา่า แซ่บบ่กินเพอป่ะลูกก๋วยเตี๋ยวนึกเตี๋ยวดิหน่อยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอืมก๋วยเตี๋ยวป่ะฮะก๋วยเตี๋ยวอลาตุ๋ยก๋วยเตี๋ยวปาตุ๋ยก๋วยเตี๋ยวอลาตุ๋ยหนึ่เต็มที่ได้เหมือนได้เขาร้องเรียนได้เหมือน แมนยุดยาวหึงอะได้หลายมือเลยหลายมือเลยกระดุ้งกระดุเนาะป้าถ้าตู้สวยก็บิีวเลยบอกแต่ังบาพวกกายนี่นทั้งบาทพวกกายลกันตื่นเจ้าุ้ออ

อ๋อตะเกียบอืมตะเกียบป้าตะเกียบเป็นอืม้มเนื้เป็นแล้วบ่อเออแ <laughs> สียบอะคนกินแสียบอะน้านลูกป้าเนี่ยป้าเป็นแบบนี้เลาวสีขาวตาเน,นียนนะะเกียบตะเกียบเป็นเลยป้าป้าได้กินเทียอไรกินเทีย่ยอีกบ่ล <laughs> <laughs> ูกเราะนซ่เสียบเป็นแบบนี้ มาเนาะเฮ่นอย่างเงิ้เฮ่นหาป้าอย่างเอิ้นหาป้าเห็นเพื่อนหกป้าไหนั่นเก็บให้ป้าไหนเด้อเก็บจะเป็นเจ้าของบ้านอันเจ้าของบ้านก็เจ้าของเป็นคนดินเนาะเจ้าเก็บตินจะอยู่กับลูกเลยอยู่กับลูกกับป้าอยู่กับลูกเพื่อนป้าเป็นหกแลยนะหลานมาดินน้ำโดนเพื่อนกับหก นานก็รับผิดชอบได้บ่เนาะดินนางก็ต้องเก็บเนี่ยนี้คือเปลดเป็นคนชวนอีกเฮ้ยเปย์เป็นคนชวนดิเปย์เป็นคนชวนเปย์จะเป็นคนชวนน้องดินบ่เฮ้ยนเปย์หลินครับนี่ก่อนในห้องอ่ะเบาว่ะบิวหลินน้ำหลินนีโยนข้าวผิดในหมูนะเพื่อนนะนอนดึกละ อันนกินดินเมื่อยกินนักอิ่มแล้วก็เก็บเก็บของดินเด้อบันี้เดอโอเคเด้ออันนู้นบิต่างแคนไงผิวแ่บอ่ะป้าฮักกปินแ่บป้าป้าป้าแสบอนน้อร่อยเวอยอร่อยเวอยอืองินครับก็กลับมาดีแล้วก็กลเมาดอบ้ก็กลับ คือตอนเมื่อคืนนีิเนาะอร่อยเว้ยโมลุอะไรเว้ยอืมอะไรเว้ยไอ้เบลนี่ไอเบลนี่มาได้เพิ่งว่าอย่างเขาหิ้งอึ้งแต่บางคำที่แบบอืมนิดหน่อยคนหนึ่งสามารถว่าวไล่นะว่าก็บว่าไล่เห็นบางคำได้ป่าวกินหน่อยแซมนี่ยังว่าเป็นขนาด เราแบบเป็นอึ่งบางเือเนาะบอกเขาหล้วงามันจะมึงมัว้วเดีวเลาพิดนังชวอกีงชวนหลอกีมีินทจะกินนีเชื่อรล่ะันที่ถิ่นบางแสนผูดผูถิ่นไทยทางกัู๋ผูก็ยาผู๋เห็นบ่ vào làm tổ ở đây thuộc cái nhà mưa trọng đây tặng hẳn, ừm tốt bao đủ lạ, tốt, đây cái là chế chui gì nào này, chế chui cái gì đấy, ừ giờ đây em ăn nè, cả này, em đá, nên nên enjoy hóa cả đây. chi bà sư bọc vitamin hay lục này đơ vải, xơi ăn kiêng gì đấy, để học con bọc kín. ให้นักการดินดินนักวิชกินนะวะป้าป้าแม่ป้าออยบ่ื่อมากครับสองกระปุกซางกระปุกก่บว่าได้กินเบลกินเฮ้ยเยเ้ยเฮ้ยกินไเ้ยเฮอยเ้ยกฮ้เฮเ้ยเ้้ยเ้ย้ thế <laughs> <laughs> à, à? <laughs> à, xin thấy thấy oh hay cái này nưng đúng nè bạn quan đồ cục có đi đây cái <laughs> <Nên> nào phải <laughs> kiếm ยินชิอีอนบวางาชีอีอยู่แนบแมนบอแผนซูมเกิบจานเลยเออฉเลยดิฉันไม่ยังมีไม่ใชนจะป่วยให้คุณนใบ่อืมฉันนี่อยากให้เคนอร่อยอร่อยไหมอร่อยกินกแป๊บเดียวมันเบิ่งเลยเดกยับไม่ได้นึงค่ะ ชวนกับคุนึกินขางไส้วันนี้ขางคว้าตะเกียบมันก็เตาะมือกันตี้ถนนิิจีนิ้นี้จีนเคยขางขางไส้บอจีนบ้านนี้ได้อาซิัวขาน้นตองเห็นเอาเลนตกินนะเมื่อเมื่มใช่ไขมันลูกมา อมอมจะได้แบบนี้บออ่าอ่าอ่าอเคจะเป็น,นมันจะฝ่ใช้ดูหละถ้ากินนะ่ะนั่งยืดตีเราก็รูเลยเจมแนบเราคักเนาะเหยียดแข้งเหยียดขาอย่างงี้เนาะให้เราสบายคักเนาะนัอนกินอืม อู้เจ็บเจื้อนุ๊กจ๊ะขอโทษขออภัยที่พี่ที่บอกมากินแบบอะไรติกระปุกเด้อะติดหน่อยสิเดะเฮ้ยเจด้เห็นยังบัตรไหนป้ายังใหรบัตรนี่บิ่งคือแบบบาบอคือสะอาดหนุกสะอาดตาน่ะฮะนี่นะคะนี่เปื่อนและคอถือเสร็จเอายานอนลุกป้า บานดีเลยมานดีไหลูกไ่ใชบานดินดิเอาบะชอบบานบอกต้กินเก็เบเจือดูไงรังนะอิ่แล้วอิ่มเอ้าใช่บอกว่านนั่นหะอี่น่ะกนมันเบดไมอืมเนาะเบิ้ํนามันได้ใช่เนาะเบ้ดละมาเกบเิ้น่าบด น้ำไม่ได้ใช้ดานุกเนาะเออแม่อะป้าเออ้ากินด uh ูแหละก่อนคุณนลังเก็บหรือเนาะแมนนี่เปรี้ยวก็พี่กินเก็บอืมก็กินจะสิเก็บอยู่บ่ขับเก็บแล้วกูเก็บบอกหมูเก็บจะของกับหมู่เก็บเน่ยปากขีดมาเลยเอาขีดใส่ปากก็ได้ลูกเห็นขึ้นนี่เห็นนี่

ใช่บะเนี่ยใช่ปาบะเนี่เออโอ้อร่อยจังเลยหนยหอมเอ้ยนะอืมแม่แม่า อิ่มจะมามับ่นคุ้มับได้บ่หร่ละะลยกนข้าวโอ้กินข้าวโอเคโอเคกินข้าวใ่นะเออจุ๊บ่ยแขนจุ๊มบ่ได้หามองเนยไม่ยังไม่ตตัดเอาหเยไเออก็เดียวก็นั่นบวงป้าห้กัเออเอ้ยมันคันไปถูส่กันไม่ดุมันมีพยายากินพักได้เสร็จ เออเอ,อ่าอ่าบอกืมเจ้ากินนะแม่อ่ะกันให้น้องกินอิมนกกนอ่มกันเจ้ากินอิ่มกันจะเบิกเอาพักเฉยบ่หรอกเจ้าพักจะเบกกินเฉยบ่น่ะเฮ้ยพักกินมะเพรานะ,อน,ะอนองคายออกกันนะน้องคายจะหมองกาวจะกินบ่ พักอันเดียกันหย่มรูได้ถูงปะป้าป้า้นี่กินไปข้อกับเพื่อนเอเพื่อนเพื่อนไนคาวเพื่นน่ะแล้วนดับดับดับอยู่ป้าเขากินได้เพื่อนเลยกินเป้ากินเกินบบเพื่อนเนป้าเออคือหนวดีป้าคือหนวดนี่เป็นหนวดบ เจ๊เจ๊เาไปล้างมือล้างกินอินนะคะไปล้างปากล้างคอแม่หืมอีกเอาอย่างอีกอีกเกาเสร็จมันมามีแล้วมันมีแต่ไอ้นี่เลยดูละอิ่มนะบออิ่มไปอยากโด่งบอไปเลยอิ่มเลยอิมเน้าบัดอิ่มเน้ามันเป็นยังตีนเป็นยัง ป้าเนบแนนบอกป้าเนบข้ามันออกเลยเนบถ้ามันออกป้าเทบถ้าเบท้าปมันออกวันเออปิุนนี่นี่ป ah, ้าเออป้ามันถึกตัดผมไปด้ตัดลงถึงชิ้นผมจะหมดฮ่าใบเขะแบบนี้นะนี่มันบเะมนออมาเบิเลยยุงเฮียนค่ะเออเป็นที่การมาบุกบอกแม่นบรุ โอ้เก oh, okay, no. mm. so nice. ่งเนาะฮ่า <Yeah, like ้าไรออรัดีไรบอกอืมเลยแม่ากับอาลาสกมาหมูอีมดแล้วจะยังมูอีบอ่กินได้ขนาดมักค่ได้มาม่าเพื่อไงเขาเปลูกกินมาม่าลายกินมาม่าลายกินมาม่าลายดวดีได้เลย

เหมือนดูกำลานดิปากกระตื้นแต่าเศ้าว่ากดเครื่องกดซ่าทำมันเกียงมันกกลเพราะตกอันชายๆายมาลานมาดิ่นเฮือกเละเทะคือเก่าอีลียังเป็นอย่างเนาะโอ้ยโอเคจ้ะนั่นสวัสดีป้าลุงนี่ลูกเอ้ยสวัสดีป้าลุงเนี่ยเอ้สวัสดีู้กวะสวัสดีป้าสวัสดีงามจ้ะเนาะแต่ละคน โอเคสำหรับเนี่ยชีลปาปาารูม้มนกันเลยพบกันคลิปหน้าเจ้านี้สบายดีบาย,บายับรรยากาศแบบมันฮอน